ละวะ น่าจะใช้หลายคนพร้อม แดดไล่แล้ว จะต้องใช้เน็ต <laughs> ใช้เน็ตวัดเลยติ <laughs> ป้าลงมือเฮ็ดเด้อ ข่อยสิเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้ คุยไปนำไปนำเนาะ ไป มา เรามาดองยากัน ใส่เน็ตวัดเลยติ ต้องไปอยู่วัดแม่นบ่ ไปนั่งอยู่วัดแม่นบ่ <laughs> สำบายแต่ได้นอนเว็นพร้อมบัดนี้ แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดงานบ่ ช่วงนี้เป็นแผล เท้าเป็นแผลเลยได้พักผ่อนเลย เน็ตข่อยสิอยู่ฮอดชั่วโมงนำข่อยได้อยู่บ่ล่ะ มาเด้อบัดนี้ เจ้าค่อยๆ เอาลงเด้อ บ่มีเวียก <laughs> ไปหว่านแหบ่ได้แม่นบ่ ไปหว่านแหบ่ได้ ก็เลยบ่มีเวียก ยาจีนเพิ่นหอมหอม ไซล่า หอมหอมแหม หอม หอมจนมดขึ้นนะ เอ้า จักหอมจักบ่หอมอะ มดขึ้นน่ะ ตากแดดแล้วก็ยังบ่ออกอยู่ มดก็ได้ ยาข่อยสิบ่เหี่ยไปนำมดนี่บ่ แม่นบ่เจ็บขากะหว่านบ่ได้ดอก ฝนตก อ๋อ โอ้ย ฝนตกจั่งซี้ล่ะ อากาศดีๆ นั่น ถ่ายคลิปโลด ถ่ายคลิปฝนตกก็ได้ตั๊ว เล่นกีตาร์ ร้องเพลง คลิปเจ้าปังคักเนาะ คนเบิ่งเป็นหมื่นพุ้นน่ะ หว่านแหแหม เฮ็ดมาถูกทางแล้วเด้ ไซล่าเจ้านี่ มาถูกทางคัก ข้อยเฮ็ดตั้งโดนยังบ่ได้ยอดฮอดหมื่นเด้อ เจ้ามาหว่านแหทีหลังเจ้าได้ยอดเป็นหมื่นพู้นนะ สุดยอด นั่นละฝนตกอากาศดีก็นอนเว็น <laughs> ข้อยนอนเว็นบ่ได้เด้ เป็นคนที่นอนเว็นบ่ค่อยอันนี้บ่หลับ นอกจากบ่อันนั้นอีหลีอีหลีพู้นเด้อ เกือบแม่นล้างตัวนี้แหม โอ้ย นี่เด้มด ยอดวิวหมื่นกว่านั่นตั้งแต่คนติดตาม200พู้นว่าซั่น โอ้ คนมักทางนี้คักเนาะ เออ แป๊บเดียวเจ้าฮอด4,000ชั่วโมงแล้วเจ้าดี ดีใจนำ ดีใจนำ ดีใจด้วย ดีใจด้วย อันบ่ได้ตื่นเต้น ตื่นเต้นนำอันปังๆนี่ล่ะ ม่วนนำหมู่ข้อยก็ได้ เห็นหมู่ได้ก็ดีใจนำเขา ออนซอน พอคนติดตามหลายขึ้น ยอดวิวฮอดพันก็ยาก <laughs> เออ มันเป็นอิหยังฮะ คือเป็นจั่งซั้น